สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องทุกคนมาพบเชอรี่กับน้องรอนอีกแล้วนะคะ ในช่อง CherryRand Rands นะคะ ก่อนอื่นก็ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ from จาก ครอบครัวของเชอรี่นะคะ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ วันนี้เราจะทำ bread stick ไว้สำหรับก็คือขนมปังที่อยู่ในไม้ไม้เสียบเนี่ยค่ะ เพื่อไปทำเป็นเมนูไว้สำหรับแคมปิ้ง ในวันปีใหม่นี้นะคะ มาลองค่ะ มาเลยค่ะ มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
Salt, one egg, some butter, self-raising wheat flour, and some yeast.
มาค่ะ มาทำกันเลยค่ะ การแรกนะคะ ใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งครึ่งซองนะคะ ใส่ยีสต์หนึ่งซองเล็กค่ะ ใส่เกลือค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่เนยค่ะ เนยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันเลยค่ะ นวดให้เข้ากันเลยค่ะ แป้งเข้ากันแล้วค่ะ ก็ผสมน้ำเข้าไปนิดนึงค่ะ ผสมน้ำแล้วก็บีบนวดให้เข้ากันเลยค่ะ ไม่ได้อย่างนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะพักแป้งไว้ สี่สิบ นาทีค่ะ โดยเอาผ้าคลุมค่ะ สี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อทิ้งไว้ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็แบ่งแป้งเป็นก้อนนะคะ มาปั้น นะคะ ค่อยๆปั้น เริ่มปั่นอันที่สองนะคะ นวดให้เป็นเส้นยาวๆนะคะ เหมือนงูประมาณสามตัวนะคะ โอเคค่ะ แล้วคุณพ่อบ้านก็จะม้วนเข้าไม้สติ๊กแล้วค่ะ ม้วนอย่างนี้นะคะ หมุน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 นะคะ งูสามตัวอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะขึ้นย่างแล้วค่ะ ย่างนะคะ ย่างเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ตอนเสร็จว่าจะเป็นยังไง กลับนะคะ อืม น่ากิน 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 อ่า เดี๋ยวคุณพ่อบ้านจะทาน จะทานกับเนยนะคะ มาเลยค่ะ
Uh, extra.
Not too much
อืม
but I don't want.
ลองจิ้มกับเนยนะคะ
Yeah.
มาค่ะ ทานเลยค่ะ
Nice. Mm.
Please remember
Remember
to like, share,
to like, share, and subscribe.
and subscribe.
Merry Christmas.
Yay!
Yay.
Yay, Merry Christmas. Yay.